สวัสดีค่ะทุกคนก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องนี้ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ ก็จะมากันมาเจอกันทุกวันนะ วันละคลิป สอง คลิปนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็น Random เนาะหัวข้อของคลิปนี้ เราจะแวบมาหาเรื่อง สิบแปด บวกกันสักนิดหนึ่งนะคะจำจี้มะเขือเปาะแปะเนาะมาดูนะคะว่าเขาคนนั้นนะคะ จินตนาการเรื่อง สิบแปด บวกกับคุณไว้ยังไงบ้างนะ อันนี้น่าจะเหมาะกับคนที่ยังเพิ่งจะคุยกันแบบเออเพิ่งมาจะจะมาทำให้หัวใจเป็นสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออยังอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นแต่เขามีจินตนาการเรื่อง สิบแปด บวกกับคุณไว้ยังไงประมาณนี้เนาะโอเค เรามาดูกันก่อนนะคะว่าธาตุราศีของคุณนะคะ คุณเกิดในธาตุราศีอะไรบ้างนะคะ ลักษณะนิสัยตัวตนของคุณเนาะ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากดูช่วงนี้นะคะ ก็เลื่อนผ่านช่วงนี้ไปได้เลยเนาะ การอ่านไพ่ก็เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ได้เนาะ ถ้าอ่านออกมาไม่ถูกใจไม่ตรงใจยังไงก็อย่าเก็บไปซีเรียสนะคะ ขอให้รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นเนาะขอดูธาตุราศีของคุณนะคะ คุณเป็น Queen of Coin The Hierophant แล้วก็ The Magician ไพ่ใหญ่ออกมาสองใบเลยนะ คุณอาจจะเกิดธาตุดินนะคะ พฤษภมังกรกัน เอ่อ ราศีพฤษภนะ แล้วก็ The Magician เป็นดาวพุธนะคะ หรือคนเกิดวันพุธก็ได้นะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจมั่นคงค่ะ เป็นคนที่เก็บเงินเก่งค่ะ เป็นคนที่หาเงินเก่ง แล้วก็จะมีฐานะดี ฐานะร่ำรวย มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ บางคนนี่ก็คือฐานะร่ำรวยดีอยู่แล้วนะ แล้วก็อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้นะคะ มีลูกน้องบริวารนะ ถ้าคุณรักใครแล้วก็คือ รักมั่นคงอ่ะ รักเหนียวแน่นอ่ะ แล้วจะเห็นคุณค่าของคนที่รักมากมายเลยนะคะ เป็นคนที่มีความรู้นะ แล้วก็สามารถที่จะส่งต่อความรู้ถึงให้คนอื่นได้ แนะนำสั่งสอนอบรมให้คนอื่นได้ บางคนอาจจะเป็นครูบาอาจารย์นะคะ บางพลังงานอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ หรืออาจจะเป็นที่ปรึกษาเป็น consult เป็นอะไรประมาณแบบนั้นได้นะคะ อาจจะทำงานอยู่ในโรงพยาบาลไหม เป็นแพทย์ เป็นหมอพยาบาลแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นคนที่จิตใจดี อืม จิตใจดีด้วยนะ ชอบที่จะให้ความรู้คนอื่น คุณไม่ใช่เป็นคนที่หวงความรู้อะ คุณมีความรู้คุณก็อยากจะส่งต่อความรู้ที่คุณมีให้คนอื่น ได้รู้ด้วยนะคะ อืม แล้วก็เป็นคนเก่งมากๆ เก่งหลายด้านนะคะ รอบรู้ มีไหวพริบ ไหวพริบปฏิภาณดีนะคะ ฉลาด เรียนรู้ไว เรียนรู้เร็วนะคะ เป็นคนที่เปิดโลกกว้าง มองโลกกว้าง เขาเรียกว่าวิสัยทัศน์กว้างเนาะ พร้อมที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้เสมอ ไม่ปิดกั้นตัวเอง ไม่ทำตัวให้เป็นน้ำล้นแก้วอะ เออ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่มากความสามารถประมาณนั้นเลยนะคะ โอเคเนาะ อันนี้ก็เป็นลักษณะนิสัยตัวตนของคุณที่เราอ่านได้จากไพ่เนาะ ทีนี้เราจะมาดูเขาคนนั้นบ้างนะคะ อ๋อ แล้วตัวคุณนะ คุณอาจจะเป็นคนที่เรียบร้อยอะค่ะ เป็นคนที่เรียบร้อย บางคนอาจจะชอบเข้าวัดเข้าวา ธรรมะธัมโม บางคนอาจจะค่อนข้างจะเคร่งในศาสนาบ้างนะคะ ชอบทำบุญอะไรประมาณแบบนี้นะ มาดูเขาคนนั้นนะคะ เขาจะเกิดในธาตุราศีอะไร ลักษณะนิสัยตัวตนของเขาจะเป็นยังไงนะคะ พลังงานของคุณกับเขาสลับกันได้นะคะ ขอดูธาตุราศีลักษณะนิสัยตัวตนเขานะคะ Seven of Coins อุ๊ย อันนี้พลิก พลิกมาละสองใบ เขาเป็น เอ่อ Seven of Coins Ace of Wands แล้วก็ Two of Swords นะ เขาอาจจะเกิดในธาตุดิน พฤษภมังกรกันเหมือนคุณนะคะ แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมมิถุนตุลกุม เขาคนนี้นะ เป็นคนที่มักจะได้โอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตอะค่ะ อืม ได้รับโอกาสดีๆ ได้รับโอกาส เออ ได้รับงานใหญ่ๆ โปรเจกต์ใหญ่ๆ เข้ามาในชีวิต และเขามักจะทำสำเร็จด้วย เขาจริงๆ เขาเป็นคนที่เก่งคนหนึ่งเลยนะ อืม เป็นคนที่มีไฟนะคะ มีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์นะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเองอะ อืม ชอบพัฒนาความรู้พัฒนาตัวเองให้สะสมสั่งสมความรู้ไปเรื่อยๆอ่ะ อืม ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รู้จักต่อรอง เออ ประมาณแบบนั้น รู้จักต่อรอง รู้จักการรอ เขา เขาเข้าใจอะ เข้าใจอะว่าการลงทุนทำอะไรลงไปบางอย่างเนี่ย มันต้องรอผลน่ะ มันจะให้แบบลงทุนปุ๊บแล้วจะได้รู้ผลปั๊บเลย จะได้ผลกำไร มาทันตาเห็นเลย มันเป็นไปไม่ได้ เขารู้จักรอได้นะคะ แล้วเป็นคนที่ ชอบลังเลนะ เหมือนไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่ อืม เป็นคนเก่งนะ แต่บางครั้งดูเหมือนเขาขาดความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ นั่นแหละตัดสินใจทำอะไรยาก ชอบลังเล ชอบสองจิตสองใจ อืม กว่าจะตัดสินได้เนี่ยคือแบบ ยังไงดี จะซ้ายหรือขวาอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ อืม อันนี้คือข้อเสียของเขาแหละ นะ โอเคเนาะ ทีนี้เราไปดูเนื้อเรื่องกัน เขาจินตนาการเรื่อง สิบแปด บวกกับคุณยังไงบ้าง เข้าเรื่องกันเลย เขาจินตนาการเรื่อง สิบแปด บวกกับคุณยังไงบ้างคะ โอ้ King of Coin The Moon Three of Cups หืม Four of Wands Two of Cups Ace of Wands นี่ตัวเขาเนาะ Ace of Wands Two of Swords Queen of Coin King of Wands Page of Swords แล้วก็ Knight of Wands เรามีความรู้สึกว่า เขานะ ชอบแบบ อืม บรรยากาศแบบสลัวสลัว อืม ต้องบรรยากาศแบบสลัวสลัว ไม่เห็นชัดเจน เห็นแบบชัดเจนโจ่งแจ้งเกินไป มันไม่ตื่นเต้น เออ เรามีความรู้สึกแบบนี้นะ แล้วก็แบบ มีเสื้อผ้าปกปิดอะดีแล้ว อืม ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องแบบ เปลือยมาแต่แรกอะ คือไม่ต้องอย่างนั้น แบบนั้นคือมัน มันไม่เร้าใจ เขาชอบที่จะแบบ เออ ให้เห็นเป็นลางๆ แต่งตัวเซ็กซี่ บางๆได้นะคะ แต่ไม่ต้องถึงกับแบบ โอ้โห ไม่มีอะไรข้างในเลยอะ เออ ไม่ใช่ มีอะไรข้างในนะคะ แล้วก็แบบอาจจะเป็นแบบเสื้อบางๆ ซีทรูไหม แบบ เอ่อ เหมือนชุดเนี้ยค่ะ เหมือนชุดเนี้ย คือให้เห็นอะไรเป็นลางๆ สลัวๆ แล้วเขาชอบบรรยากาศแบบสลัวๆ มากกว่า บางทีนะ เขามีความคิดที่อยากจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ Three of Cups อะมันเหมือน ให้คนอื่นมันมีส่วนร่วมด้วยก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะ คนคนนี้ ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย <laughs> ไม่ชอบแบบสองคนเหรอ เออ มันมีความรู้สึกแบบ อุ๊ย มันก็น่าจะตื่นเต้นดีนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆอะ หลักๆก็คือสองคนนั่นแหละ เนี่ยเขาชอบแบบ ถ้าอยู่กันสองคนนะ ถ้าอยู่กันสองคนนะ คนเนี้ยเขาจะชอบซาดิสหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เขาชอบการผูกมัดอะ เออ เขาอาจจะชอบ เขา เขาอาจ อันนี้คือจินตนาการของเขานะคะ จินตนาการของเขา มันเหมือน Fifty Shades ยังไงก็ไม่รู้เนาะ <laughs> เขาชอบการผูกมัดอะ เขาอาจจะแบบ เอ่อ อยากจะผูกคุณติดไว้กับเตียงไหม ติดไว้กับเสาไหม หรืออาจจะให้คุณผูกเขาติดไว้กับเตียงไหม เวลามีกิจกรรมร่วมกันอะไรประมาณแบบนี้ค่ะ เออ เนี่ย Four of Wands อาจจะเป็นแบบเตียงผูกติดกับเตียงก็ได้ ให้มันดูมั่นคงแบบให้คุณ ให้เขาอะดิ้นไม่หลุดหรืออะไรประมาณแบบนี้ค่ะ เออ มันอาจจะดูตื่นเต้นสำหรับเขาก็ได้นะ ชอบแบบสลัวสลัว ไม่ชอบแบบสว่างจ้า อืม แล้ว ไม่รู้สิ เราว่าน่า เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่เขาอยากทำอ่ะ มัน มันคือ มันคือจินตนาการเฉยๆนะว่า อุ๊ย เขาอยาก เขาอยากเป็นแบบเนี้ย เขาอยากทำแบบเนี้ย เนี่ยมี King of Coin กับ Queen of Coin ขึ้นมานะคะ มัน เรามีความรู้สึกว่า ถ้าเขาอยากจะทำแบบเนี้ย คือเขา เขาจะไม่เป็นคนที่บังคับนะ เขาจะไม่เป็นคนที่บังคับ ถ้าจะทำอ่ะ คุณก็ต้องเห็นดีเห็นงามด้วย ก็คือ คุณต้องไม่ คุณ คุณ คุณจะไม่ปฏิเสธไง หมายถึงว่า โอเค คุณก็ เออ ยอมรับได้ ตกลง ประมาณแบบเนี้ย แต่ถ้าคุณตอบปฏิเสธ เขาก็ไม่บังคับคุณ เขาก็ไม่เอานะคะ ถ้าคุณบอกว่า สองคนดีแล้ว ไม่ชอบแบบสามคน ไม่ชอบแบบมี third party ไม่เอา ไม่ชอบ อันนั้นก็คือ โอเค ไม่เป็นไรเลย เพราะนั่นมันคือแค่จินตนาการของเขานะคะ แล้วอ่ะ เขาก็จินตนาการประมาณแบบว่า เออ เวลามีกิจกรรมร่วมกันน่ะ ให้ดูเหมือน เหมือนกับการไม่สมยอมอะไรประมาณแบบนี้ค่ะ เออ ไม่รู้ดู เขาจะดูคลิป สิบแปด บวกเยอะเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ <laughs> เออ เราคิดว่าเป็นประมาณนั้น แต่ตัวเขานะ จริงๆอ่ะตัวเขาเป็นคนที่โรแมนติกนะ เราคิดว่า อืม ไม่รู้สิ บางอารมณ์อ่ะ เขาก็อยากที่จะแบบ เฮ้ย อยากทำแบบนั้นน่ะ อยากให้คุณมัดเขาอ่ะ แล้วทำเหมือน Fifty Shades อ่ะ เออ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะโรแมนติกนะ เวลาที่ถ้ามีกิจกรรมร่วมกันจริงๆอ่ะ อืม ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ฝ่ายที่แบบดุดันอะไรจนน่ากลัวนะคะ ไม่ใช่แบบดูซาดิสนะ แต่แบบมัน มันต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้มันตื่นเต้นอ่ะ โอ้ ทำให้มันมีไฟอ่ะ ทำให้มันมีแบบ โอ้ย energy อะไรประมาณแบบนี้ค่ะ จะไม่มาในแนวหวานหวานเล้าโลมจนผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แบบนั้นก็คงไม่ใช่นะคะ อืม แบบนั้นมันจะยาวนานเกินไปนะ บางทีอ่ะเขาก็จะแบบ เออ เหมือนเขารู้ช่วงเวลา เหมือนเขารู้ช่วงเวลาว่าช่วงเวลาไหนควรจะผ่อนผ่อน ช่วงเวลาไหนควรที่จะแบบเร่งเร้าอะไรประมาณแบบเนี้ย อืม อันนี้คือจินตนาการนะ จินตนาการอยากแบบมี third party โอ้ มาดูต่อ The World Three of Wands <coughs> Eight of Pentacles Six of Pentacles The Magician โอ้ยมีเครื่องไม้เครื่องมือมาเพียบเลย มีเครื่องไม้เครื่องมือด้วยนะ Strength นะคะ แล้วก็ Queen of Cups Eight of Wands Two of Wands Ace of Swords แล้วก็ Justice บางทีนะ เหมือนเขาอยากจะมีกิจกรรมนอกสถานที่อะ กิจกรรมกลางแจ้งอะไรประมาณแบบเนี้ยนะคะ อยู่ในห้องมันอุดอู้อะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ กิจกรรมกลางแจ้งแต่ไม่ใช่แบบในที่สาธารณะที่แบบกลางวันแสกๆแบบนั้นก็ไม่ใช่นะ อาจจะเป็นอะไรที่แบบมันนอกสถานที่นิดนึง อาจจะไม่ใช่ในห้อง หรืออาจจะไม่ใช่แค่บนเตียงแค่นั้น อาจจะเป็นแบบริมระเบียงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ต้องให้มันสลัวสลัวนิดนึงนะ ไม่ใช่แบบกลางวันโจ่งแจ้งสู่สายตาสาธารณชนแบบนั้นก็ไม่ใช่นะคะ อืม อาจจะเป็น เอ่อ ที่มัน ที่มันนอกเหนือจากบนเตียงอะ เออ นอกสถานที่ย้ายจากบนเตียงมาเป็นที่อื่นบ้างอะไรประมาณแบบนี้ค่ะ เออ มีความรู้สึกแบบนั้น บางทีอาจจะย้ายที่จากที่บ้านน่ะ มันเป็นสถานที่อื่นๆบ้างที่มันไม่ใช่แค่ในบ้าน ไม่ใช่แค่ เอ่อ ในห้องนอนที่บ้านที่พักที่อยู่อาศัยอ่ะ เขาอยากจะไปแบบ เออ ที่มันตื่นตาตื่นใจกว่านั้นน่ะ เปลี่ยนสถานที่บ้าง เปลี่ยนที่นอนบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปลี่ยนที่ทำกิจกรรมกันบ้าง ประมาณแบบเนี้ย อืม เนี่ยแล้วเครื่องไม้เครื่องมือมาเต็มเลยนะ จินตนาการของเขานี่แบบเข้าขั้น Fifty Shades เลยนะ อืม <laughs> เขาน่าจะชอบดูเรื่องนี้เนาะ มัน มันน่าจะเร้าใจเขาเนาะ เราคิดว่านะ ขยับไปหน่อยนึง ไม่เห็นอะ ไม่รู้ว่าจินตนาการของเขานี่เขาอยากทำให้มันเป็นจริงหรือเปล่านะ ถ้าคุณให้ความร่วมมือเขานี่เขาก็อาจจะเอาจริงนะ เออ ถ้าคุณไม่ตอบปฏิเสธนี่เขาก็อาจจะเอาจริงเหมือนกันนะ คุณคิดแบบเดียวกับเขาหรือเปล่า <laughs> คิดแบบเดียวกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เหมือนเขาอยากจะเป็นฝ่ายที่ยอมสยบคุณน่ะ ให้คุณเป็นฝ่าย ให้คุณเป็นฝ่ายลงมือประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาจะไม่ปล่อยให้เวลามันทิ้งช่วงนะ เขาสามารถแบบต่อได้อะ เออ ประมาณว่าต่อได้เลยอะไรประมาณแบบนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ แบบไม่รีบเร่ง ไม่รีบร้อน แต่เขารู้จังหวะรู้ช่วงอะ รู้ช่วงเวลา ว่าช่วงไหนควรจะเอื่อยๆ ช่วงไหนควรจะเร่งเร้าอะไรประมาณแบบนี้ค่ะ เนี่ยแล้ว Six of Pentacles มีความรู้สึกแบบ คืออยากให้คุณกับเขาอะจอยกันอะ มีความรู้สึกแบบ เออ ถ้า ถ้าเกิดว่าคุณ คุณรู้สึกไม่โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ รู้สึกแบบ เฮ้ย ฉันเหนื่อยแล้ว อย่างเงี้ย ก็คือโอเคจบ ก็คือหยุด เขาจะไม่เร้าหรือนะ คือเรามีความรู้สึก ถ้าจะทำกิจกรรมร่วมกันน่ะ ก็คือคุณก็ต้องมีอารมณ์ร่วมไปด้วยอ่ะ ไม่ใช่ว่าเขาจะมาบังคับขู่เข็นให้คุณทำ เออ ถ้าคุณไม่ทำก็คือไม่ทำอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ต้อง ต้องมีอารมณ์ร่วม ต้องสมยอมนั่นแหละ แต่อยากให้คุณ acting แบบ เฮ้ย เหมือนในหนังผู้ใหญ่อะ เหมือน เหมือนในหนัง สิบแปด บวกอะ เหมือนแบบ เฮ้ย จริงๆแล้วสมยอมนะ แต่ action เหมือนไม่ ไม่สมยอมอะไรประมาณแบบเนี้ยค่ะ เออ มัน มันดู มันดูได้ ได้ feel อะของเขาอะนะ แล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าเครื่องไม้เครื่องมือเต็มเลยนะ มาหมดเลยเนี่ยดงดาบอะไรมาหมดเลย <laughs> โซ่โซ่แส้กุญแจเทียนเออมาหมดเลยนะคะ อันนี้คือจินตนาการนะ เออ แล้วเขาก็อยากจะให้คุณเป็นคนควบคุมอีกแล้วนะ เออเขาไม่อยากจะเป็น เขาไม่อยากจะเป็นคนที่ควบคุมคุณจนจบเกมอ่ะ เขาอยากให้เปลี่ยนกันน่ะ เปลี่ยนกัน อยากให้คุณเป็นคนควบคุมเขาด้วย เราคิดว่าเขาน่าจะชอบนะ อืม แล้วถ้าคุณเป็นคนควบคุมนะ เราคิดว่าเขาจะชอบความอ่อนโยนของคุณนะ อืม แบบไม่ต้องแบบไม่ต้องดุดัน ไม่ต้องแบบรีบเร่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆของคุณน่ะ เออ จนจนคุณ คุณถึงจุดอ่ะ อืม ประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วก็จนพากันไปสวรรค์ชั้นเจ็ดพร้อมกันน่ะ เออ ประมาณแบบนั้นนะ สวรรค์ชั้นที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละนะ พากันไปพร้อมกันน่ะ ไม่ใช่ว่าแบบ เออ เขาไปแล้วแต่ปล่อยให้คุณค้างเติ่งอ่ะ แบบนั้นก็ไม่ใช่ เขาจะ เขาจะพาคุณไปก่อนแหละ เพราะส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่อะ ถ้าเป็นผู้ชายนะ เขาจะไปหลังผู้หญิงใช่ไหม ผู้หญิงนี่แบบจะไปกี่รอบก็ได้อะไรเงี้ย แต่ผู้ชายอ่ะเขา เขาอั้นได้ไง เนาะ เออ เป็นประมาณนั้นนะคะ ไม่รู้จะโดนแบนไหมอ่ะ <laughs> เออ แล้วเนี่ยค่ะ <coughs> ต้องมีการวางแผน <laughs> เขาจะมีการวางแผนก่อนนะ <laughs> ก่อน ก่อนที่จะทำกิจกรรมเนี่ย เขาจะมีการวางแผนก่อนนะ ว่า เออ จะเริ่มตรงไหนก่อน จะเริ่มยังไงก่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ จะเริ่มยังไงก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยให้มันเป็นไปตามอารมณ์ เออ แต่จะเริ่มก่อนยังไงนี่สิ อย่างเงี้ย แล้วก็อย่างที่บอกว่า ถ้าจะทำกิจกรรมร่วมกันน่ะ ต้อง คุณต้องมีอารมณ์ร่วมไปกับเขาด้วย เออ เนี่ย justice กับ Ace of Swords อะ เรามีความรู้สึกแบบนั้นแหละ ถ้าคุณบอกว่าไม่ก็คือไม่ อืม เขาจะไม่เซาซี เขาจะไม่เร้าหรือ นะ นั่นแหละ แล้วเขาก็ชอบให้คุณแต่งแบบ เนี่ยเราคิดว่าเขาชอบให้คุณแต่ง แต่งแบบที่มันเห็นวับวับแวมแวมเป็นซีทรู เป็นอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องแบบเปิดเผยโล่งโจ้งมาให้เขาเห็น เขาไม่ชอบแบบนั้นนะ อืม มันไม่เร้าใจ มันมาแบบนั้นแล้วมันคือ อ้าว ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย เปิดหมดเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ตื่นเต้น เออ เขาอยากจะปลดเปลื้องด้วยมือของเขาเองประมาณแบบนั้นน่ะ อืม มันดูเซ็กซี่กว่า เออ ประมาณอย่างนั้น เห็นวับวับแวมแวม ที่สลัวสลัวอะไรอย่างเงี้ย มันดูตื่นเต้นกว่า ห้าใบสุดท้าย Judgment บางครั้งบางทีเขาก็อยากที่จะเป็นคนที่ให้คุณร้องขอเขานะอืม Nine of Wands Knight of Swords อือหือโอเค Three of Pentacles Seven of Wands The Chariot บางทีนะ เขาอะอาจจะแบบ โห เรียกว่า ฮึกเหิมอะฮึกเหิม รุก เขาจะรุกแบบจนคุณต้องร้องขอเลยแหละ เออ ประมาณแบบนั้นน่ะ ถ้าถึงช่วงที่แบบ เขาจะรุกแล้วอะนะ เขาจะรุกแบบ เฮ้อ ไม่หยุดอะ <laughs> รุกแบบไม่หยุดจนคุณร้องขอเลยอะ อืม ขนาดนั้นเลยนะ แล้วคือ เขาจะพยายามมากเลยอะ พยายามที่จะ ทำให้คุณกับเขาอะ ไปถึง ไป ไปสวรรค์ชั้นเจ็ด ชั้นแปด ชั้นเก้า พร้อมกัน อะไรประมาณอย่างนั้นนะ มีบทสนทนา มีต้องมีบทสนทนาด้วยนะคะ เออ ต้องมีบทสนทนาด้วยในเวลาที่ กำลังทำกิจกรรมกันอยู่เนี่ย เออ จะมีบทสนทนาถามกันว่า ดีไหม อย่างนี้ดีไหม อย่างนั้นดีไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ว่าตั้งหน้าตั้งตาทำอย่างเดียว ไม่ใช่ว่าตั้งหน้าตั้งตาจะให้มันบรรลุผลอย่างเดียว ไม่ใช่นะ ก็จะมีการแบบ เฮ้ย พูดคุยกัน ชอบแบบนี้ไหม ชอบแบบนี้ไหม อยากให้ทำแบบนั้นไหม อยากให้ทำแบบนี้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย ขี่ม้าไปพร้อมกัน <laughs> ขี่ม้าไปพร้อมกัน แล้ว เจ็ดไม่ท้าว่าเรามีความรู้สึกว่า โอ้ สวรรค์ชั้นเจ็ดเลยนะ <laughs> อย่างที่บอกไปพร้อมกันนะคะ The Chariot The Chariot เนี่ย กับม้าสองตัว อันนี้ก็ขี่ม้ามาด้วยกันเนี่ย คือต้องไปพร้อมกัน เออ เขาจะไม่ปล่อยให้ จะไม่ปล่อยให้คุณค้างเติ่ง เขา เขาจะไม่แบบ อุ๊ย ไปแล้วนะ ไปแล้วก็คือจบเลย อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ แต่เขาจะ เรียกว่าเขาแคร์ความรู้สึกของคุณด้วย เขาแคร์คุณด้วยอ่ะ เขาอาจจะให้คุณไปก่อนเขาก็ได้ เงี้ย ของเขาเก็บไว้ทีหลัง อืม เขาทนได้ประมาณแบบนี้นะ อืม นั่นแหละ นี่ก็จะประมาณแบบนี้นะคะ สำหรับจินตนาการของเขาในเรื่อง สิบแปด บวกที่เขาจินตนาการไว้กับคุณ อันนี้คือจินตนาการนะ แต่ไม่รู้ว่า <laughs> ถ้าเจอกันแล้วเขา เขาจะทำแบบนี้จริงๆหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ <laughs> อยู่ที่ความสมัครใจนะคะ ว่าคุณจะยอมหรือเปล่า ถ้าเขาจะแบบ ขอแบบ third party อ่ะ โอ้ มีแบบ อยากมี third party ด้วยนะ Third party แบบไม่ได้จริงจังอะนะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความของเขาเนาะ เรามาดูข้อความของเขานิดนึง โอ้ย ให้เขามีคุณได้ไหม เขาจะเชื่อใจคุณนะ อืม ใครจะเชื่อใจใครกันแน่เนี่ย อยากติดต่อมาเหลือเกิน คุณเป็นคนที่พิเศษที่สุดสำหรับเขา โอ้ย เขาเป็นคนขี้หึงนะ อืม อยากให้เข้ากันได้ดีกว่านี้ ตัดสินใจได้ไหม โอ้ เป็นเวลาลงโทษตัวเองจ้ะ อืม ลงโทษเรื่องอะไรคะ ลงโทษที่คิดเรื่อง สิบแปด บวกใช่ไหม เรามาดูวันนี้บ้าง เก็บอันนี้ก่อน มาดูสำรับนี้บ้างนะ สำหรับวันหวานก่อนนอน เขาบอกว่าเขาเขียนจดหมายน้อยถึงคุณนะ แต่เขาไม่กล้าให้คุณอ่ะ เขาอาย เออ เขาไม่กล้าให้คุณดู อันนี้เขาบอกว่าคุณอะโคตรสวยเลยนะ แล้วมันทำให้เขาแบบตะลึงอ่ะ เขาแข็งไปเลย ไม่รู้อะไรแข็งนะ เขาแข็งไปเลย ทำอะไรไม่ถูกนะคะ กลัวว่าจะทำอะไรที่มันขายหน้าต่อหน้าคุณนะ เขาอยากที่จะทำให้คุณมีความสุขนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่กับเขานะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่กับคุณ มีคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่อยู่ในใจเขาตอนนี้นะ ไม่มีใครคนอื่นอีกเลยนะคะ อืม หวานๆก่อนนอนเนาะ นี่แหละคือจินตนาการของเขาที่เขาคิดเรื่อง สิบแปด บวก ที่คิดเรื่องจ้ำจี้มะเขือเปราะแปะกับคุณนะ อาจจะเป็นแค่จินตนาการนะ หรือเขาอยากจะทำจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ก็ถ้าอ่านออกมาแล้วไม่ถูกใจก็อย่าเก็บไปซีเรียสนะคะ ฟังสนุกสนุกเนาะ เออ เหมือนเม้ามอยคุยกันสนุกสนุกนะคะ ก็อยากให้รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆของเรานะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ